ครับไม่คุยเรื่องไกลตัวเลยครับคุยเรื่องตัวเองเลยครับอาจารย์
ตัวเองเลย
ใช่ครับมันเป็นโรคชนิดอย่างผมก็เป็นโรคเหมือนกันฮะเมื่อก่อนเวลากรอกอะไรเนี่ยต้องเขียนว่าโรคประจำตัวเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมไม่เคยเขียนช่องนั้นแล้วผมเป็นโรคกระเพาะคราวนี้โรคกระเพาะต้องมาถามตัวอาจารย์ดีกว่าโรคกระเพาะสาเหตุของโรคกระเพาะเกิดจากอะไรครับ
โรคกระเพาะอาหาร โรคที่เกิดจาก กรดในกระเพาะมันอยู่นานเกินไป
ครับ
จากด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันจะเกิดจากสารที่ไปกัดกระเพาะด้วยอย่างเช่นยาแก้ปวดนะฮะครับ
บางชนิดครับ
พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ทำให้ผนังลำไส้บางก็ทำให้กรดที่ออกมาเนี่ยนะครับก็ไปสัมผัสกับผนังกระเพาะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ กลุ่มที่มีความเครียดนะฮะความเครียดก็จะทำให้กรดหลั่งมากจริงๆแล้วกรดเนี่ยผลิตออกมาเพื่อปรับ ความเป็นกรดเป็นด่าง
ครับ
ของน้ำย่อย
อ๋อครับ
น้ำย่อยที่จะไปย่อยอาหารเนี่ยมันจะอยู่ในจะทำงานได้ดีต่อเมื่ออยู่ในสภาวะที่เป็นกรด
แม่คุณผู้ชมครับใครที่เป็นโรคกระเพาะอักเสบอิ่มก็ปวดหิวก็ปวดโอ้ทรมานเป็นแล้วคุณจะรู้ว่ามันโคตรทรมานเขาใช้คำนี้จริงๆครับผมก็ ยังนึกถึงภาพวันที่ผมเป็นอยู่ตอนนั้นได้เลยครับมันยังรู้สึกแบบแน่นๆอยู่เลยนะแต่นี่หายแล้วครับผมคราวนี้เรามาคุยกันต้นเหตุหรือสาเหตุของการเกิดโรคกระเพาะการเกิดโรคกระเพาะสาเหตุจริงๆเกิดได้กี่ทางบ้างครับอาจารย์
จริงๆแล้วสาเหตุก็กำปั้นทุบดินก็คือในกระเพาะเนี่ยมันจะมีกรดนะครับ
ครับ
กรดที่ออกมาเนี่ยเพื่อปรับความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำย่อยเพื่อให้เขาทำงานได้ดี
ครับ
ถ้าความเป็นกรดน้อย ถ้าความเป็นกรดมันไม่มีไม่มากนะฮะน้ำย่อยก็ทำงานไม่สมบูรณ์
อาจารย์กำลังพูดว่าจริงนะร่างกายระบบการย่อยของเรามีกรดอยู่2ตัวคือน้ำย่อยตัวหนึ่งแล้วก็กรดอีกตัวหนึ่งที่มาทำไฮโดรคลอริกที่มาทำงานควบคู่กัน
นะ ครับ กรดไฮโดรคลอริก ครับ ใช่ครับ
ทำให้ประสิทธิภาพในการย่อยอาหารนั้นดีสมบูรณ์แบบ
ครับกรดที่ออกมาเนี่ยเรามานึกว่าเอ๊ะเขาผลิตมาทำไมอ่ะมันมากัดกระเพาะทำไมจริงๆแล้วร่างกายมีความอะไรความพิเศษนะฮะเขามีวัตถุประสงค์ของเขาเขาออกแบบมาดีมากกรดที่ออกมาเนี่ยก็คืออันแรกก็คือทำให้ความเป็นกรดเป็นด่างของในสภาวะในลำไส้น่ะดีเหมาะสมสำหรับน้ำย่อยที่จะไปย่อยอาหารอันที่สองคือกรดที่ออกมาเนี่ยจะไปช่วยฆ่าเชื้อโรคที่ติดมากับอาหาร
อ๋อ ใช่ครับ อืม
นึกออกไหมฮะในสมัยโบราณดึกดำบรรพ์อ่ะเรากินอาหารไปเรื่อยไม่ปรุงสุกอะไรทีนี้เชื้อโรคก็มีเยอะแยะไปหมดน้ำกรดก็จะเป็นตัวฆ่าเชื้อโรคบางส่วนนะฮะเพื่อลดเชื้อโรคลงไปเพื่อไม่ให้ร่างกายเราไปรับภาระมากเกินไป
ครับ ครับ ฆ่าเชื้อโรคอีกขั้นตอนหนึ่ง ครับ คราวนี้เนี่ยบอกว่าโอ้โหกระเพาะถ้าด็อกเตอร์อาจารย์พูดอย่างนี้เนี่ย
นะฮะ
ในแปลว่าในกระเพาะของคนเรานี่มันต้องค่อนข้างแบบจะหนาแล้วต้องทนมากครับจึงสามารถทนภาวะของกรดได้
ใช่ใช่ถูกต้องครับ แม้แต่กระดูกเข้าไปเนี่ยยังละลายเลย
ใช้เวลานะโอ้โหอาจารย์พูดอย่างนี้ถ้าเอาเป็นกระดูกผมว่าเราเอากรดน้ำย่อยในกระเพาะเอามาทำทดลองแล้วกระดูกจริงมาใส่มันใช้เวลานานขนาดถึงย่อยกระดูกได้
ใช่ใช่ถูกต้องครับ ก็ ที่เคยเห็นในห้องทดลองนะเขาเอากระดูกมาแช่ในน้ำย่อยนะฮะกระดูกม้วนเป็นแบบไอ้หนังสติ๊กเลยอ่ะ
ครับครับ
ก็ใช้เวลาประมาณเป็นเดือนเนี่ยครับแต่มันย่อยได้จริงๆจนกระทั่งไม่เหลือไอ้แคลเซียมเลยอะครับ
อืม นั้นนะฮะหนังกระเพาะเราคงไม่เหลือนะครับคราวนี้มันทำไมผมก็งงว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันไม่ย่อยกระเพาะตัวเอง
ครับ ไม่ย่อยกระเพาะอันนี้ร่างกายก็ออกแบบมาดีอีกร่างกายเนี่ยนะครับผนังกระเพาะจะหนามากออกแบบมาเพื่อทนกรดและอีกอันหนึ่งก็คือที่จริงๆแล้วมันทนกรดได้ก็คือร่างกายจะมีต่อมที่ผลิตน้ำเมือกออกมาเป็นมิวคัสเป็นน้ำเมือกออกมา
นะฮะ อ๋อ มาเคลือบ
น้ำกรดไม่สามารถจะไปสัมผัสกับเนื้อเยื่อได้เพราะมันจะมีไอ้เยื่อเมือกกันไว้ก่อน
อ๋อ กันไว้ชั้นหนึ่งอ๋อครับ
ครับ แต่ทีนี้เราเนี่ยดันไปสร้างภาวะที่ทำให้เราทนกรดไม่ได้ก็คือ
ยังไงบ้างครับสาเหตุ
ดื่มเหล้า
ครับ
นะฮะกินยาลดกินยาแก้ปวดนะฮะแล้วก็ความเครียดรุนแรงมันก็จะทำให้ผนังกระเพาะบางและอีกอันหนึ่งก็คือมันจะมีเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งซึ่งทนกรดมากเลย
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยเมื่อสมัยก่อนไม่มีใครเชื่อเลยว่าแบคทีเรียจะอยู่ในกรดกระเพาะได้เพราะว่าแม้แต่กระดูกยังละลาย
ครับ ใช่ครับอาจารย์
แต่มันมีเชื้อตัวนี้ H. pylori เนี่ยนะฮะ หมอคนที่ออสเตรเลียเป็นคนค้นพบและหมอคนนี้ได้รับรางวัลโนเบลไปเรียบร้อยละเขาพบว่าคนเป็นโรคกระเพาะอาหารเนี่ย
อ๋อ
90% เนี่ยจะมีเชื้อตัวนี้อยู่
อ้าวอ๋อ
ตอนหลังเนี่ยพอกินยาฆ่าเชื้อตัวนี้ป๊บ หายเลย
เอาดังนั้นไอ้สาเหตุที่พ่อแม่บอกผมมาตลอดว่าเนี่ยเกิดเพราะกินอาหารไม่ตรงเวลา
ครับ
มันเกี่ยวด้วยไหมฮะ
เกี่ยวด้วยครับมันเกี่ยวสัมพันธ์กันหมดเลย
อ๋อ เพราะว่าถ้ากินอาหารไม่ตรงเวลาคือความเป็นกรดมันถูกเก็บเอาไว้นานไม่มีอะไรมาย่อยใช่ไหมอาจารย์มันก็เลยย่อยตัวเอง
ครับใช่ใช่ครับ มันก็เลยทำให้ผนังกระเพาะบาง
บางลงไปเรื่อยอ๋อ
การที่ กระเพาะเราสัมผัสกับน้ำย่อยหรือกรดนานๆเนี่ยอันนี้คือสาเหตุหลักเลย
ครับ
และส่วนที่พูดเมื่อกี้ดื่มแอลกอฮอล์ทำให้ผนังกระเพาะบางกินยาแก้ปวดมันก็ไปเพิ่มความฤทธิ์การกัดกร่อนในกระเพาะอาหาร
อ๋อ